ฟาสริรวนวรีนารีรัตนราชกัญญาสเสด็จแทนพระองค์ไปทรงร่วมพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์แกลนอียิปเชียนนกกลงไคโลสาารณารัฐอาหรับอียิปตพระทัดรวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน วันที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช2568เวลา10นาฬิกา6นาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงไคโรสาธารณรัฐอาหรับอ,อียิปต์ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย5ชั่วโมงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจา้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ราชกัญญาเสด็จถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติกรุงไคโรโดยมีนายทนายวัชริกุลเอกอัครราชทูตณกรุงไคโรนายอัสลาฟโซบีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเยาวชนและกีฬาในฐานะผู้แทนรัฐบาลอียิปต์ นางสาวสันมาสนาตีเลขานุการเอกกรมพระหุภาคีด้านเศรษฐกิจกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ปฏิบัติหน้าที่ผู้ประสานงานประจําพระองค์เอกอัครราชทูตณกรุงโรมภริยาเอกอัครราชทูตณกรุงไคโรรองอธิบดีกรมพิธีการทูตผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกประจําสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงไคโรเป้ารับเสด็จ ก่อนประทับรถยนต์ที่นั่งสเสด็จไปยังโรงแรมเซนต์บริจิสไทโรโรงแรมที่ประทับสาธารณรัฐอาหร,รับอียิปตั้งอยู่ทางตันออกเฉียงเหนือของทวีตแอฟริกามีประชากรกว่า114ล้านคนอาศัยอยู่บนสองฝั่งแม่น้ำนายและคลองสุเอตพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเทะเลทรายซาฮาราใช้ภาษาอาหรับเป็นภาษาทางการประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนี ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐมีประธานาธิบดีเป็นประมุขด้านเศรษฐกิจและการค้ามีอุตสาหกรรมหลักคือสิ่งทอการแปรรูปอาหารการท่องเที่ยวเคมีพัณฑ์น้ำมันก๊าซธรรมชาติและปริโตเคมีประเทศไทยกับสาธารณรัฐอาหร,รับอียิปต์สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อวันที่27กันยายนพุทธศักราช2497 โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐอาหารับอียิปต์อย่างเป็นทางการตามคำทูลเชิญของประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาหารับอ,อ,อียิปต์เมื่อวันที่12-17ถึงธันวาคมพุทธศักราช2531เวลา10นาฬิกา48นาทีเสด็จถึงโรงแรมเซนต์รีจิสไทโรโดยมีนายจตุพรชัยอยู่สำแดงกิจอัครราชทูตที่ปรึกษาพร้อมภริยานายนิวัฒน์อภิชาติบุตร อัครราชทูตท,ที่ปรึกษาฝ่ายการพาณิชย์ข้าราชการพร้อมคู่สมรสและเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงไคโรเฝ้ารับเสด็จ เวลา17นาฬิกา18น,นา,นา,าทีเสด็จออกจากโรงแรมเซนต์ริจิสไคโรไปยังพิพิธภัณฑ์แกรแนอียิปต์เชียนซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปส่งร่วมพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์แกรแนอียิปต์เชียนตามคำทูลเชิญของนายอับดุลฟัตตาอัสซีซีประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์โดยมีพระมหากษัตริย์ สมเด็จพระราชินีมกุกราชกุมารพระบรมวงศานุวงศ์ผู้นําและผู้แทนจากประเทศต่างๆเข้าร่วมพิธีอาทิราชอาณาจักรสเปนราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียประเทศญี่ปุ่นและรัฐคูเวตภายในพิธีเปิดมีการแสดงดนตรีโดยวงดนตรีและนักดนตรีที่มีชื่อเสียงระดับโลกการแสดงแสงสีเสียงถ่ายทอดเรื่องราวออริออเบล ความเป็นมาของการออกแบบพิพิธภัณฑ์แกรนอียิปชียนซึ่งการออกแบบอาคารเป็นการผสานแนวคิดร่วมสมัยกับสัญลักษณ์ของอียิปต์โบราณใช้รูปทรงสามเหลี่ยมและแนวอาคารที่สอดคล้องกับพีระมิดเพื่อให้ผู้มาเยือนสัมผัสถึงความเชื่อมโยงระหว่างอาดีตก,กับปัจจุบันอย่างกลมกลืนและสามารถมองออกไปเห็นมหาพีระมิดแห่งกิซาจากภายในอาคารอย่างงดงามนอกจากนี้มีวีดิทัศน์คำกล่าวของผู้อำนวยการใหญ่ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหรประชาชาติหรือยูเนสโกในแท์ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกถ่ายหัวใจและปอดชาวอียิปต์และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมสาธารณรัฐอารับอียิปต์รวมถึงการแสดงเรื่องการเดินทางแห่งสันติภาพจากนั้นรัานาธุบด,ดีแห่งสาธารณรัฐอารับอียิปต์กล่าวเปิดพิพิธภรรัณฑ์แกลเลอิปเอียิปอย่างเป็นทางการ92,000ตารางเมตร ภายในแบ่งการจัดแสดงเป็น12ห้องหลักที่เล่าเรื่องราวของสังคมความเชื่อและกษัตริย์ในแต่ละยุคสมัยมีการจัดแสดงโบราณวัตถุมากกว่า10,000แสนชิ้นซึ่งเป็นโบราณวัตถุในยุคสมัยอียิปต์โบราณจำนวนมากที่สุดโดยเฉพาะสมบัติล้ำค่าของกษัตริย์ตูตันคามุนที่นำมาจัดแสดงอย่างครบถ้วนเป็นครั้งแรกนับแต่การค้นพบหลุมฝังพระศพเมื่อเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช2465 รวมถึงรูปปั้นรามเสษที่สองเรือพระอาทิตย์ของกษัตริย์คูฟูรูปปั้นพระราชินีเนเฟอร์ติติและโบราณวัตถุหายากต่างๆนอกจากนิทรรศการถาวรยังมีนิทรรศการชั่วคราวและศูนย์อนุรักษ์วัตถุโบราณขนาดใหญ่ส่วนห้องโถงหลักมีรูปปั้นรามเสษที่สองเป็นจุดต้อนรับผู้เข้าชมและบันไดใหญ่ที่นำไปสู่ห้องจัดแสดงหลัก โดยพิธีเปิดจะช่วยส่งเสริมความเชื่อมโยงระหว่างประชาชนสู่ประชาชนและส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศรวมทั้งเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมระดับโลกด้วย